ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูเก่งอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานนะครับเนาะ เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ จะเป็นเรื่องของความสำคัญของอาหารนะครับเนาะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกายใช่ไหมคือเรื่องของการได้รับสารอาหารเพื่อที่จะไปช่วยในการเสริมสร้างร่างกายของเราเนี่ยให้มีพลังงานมีความอบอุ่น แล้วก็อวัยวะต่างๆ สามารถทำงานได้เป็นปกตินั่นคือเรื่องของความสำคัญของอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักในการเลือกบริโภคอาหาร อันนี้สำคัญมากๆเลย ถ้าเรามีหลักในการเลือกบริโภคอาหารที่ดีนะครับเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยนะฮะสามารถมีชีวิตนะหรือว่ามีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้นะครับเนาะเรามาดูกันนะครับว่าหลักในการเลือกบริโภคอาหารมีทั้งหมดกี่ข้อด้วยกันนะครับเนาะมาดูข้อที่1นะครับเนาะข้อที่1ก็คือตัวหนังสืออาจจะเล็กนะครับนักเรียนสามารถที่จะดูหนังสือประกอบไปด้วยนะครับเนาะข้อที่1เขาบอกว่า ในการที่เราจะทานอาหารรับประทานอาหารนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยเราควรที่จะเลือกอาหารที่สดแล้วก็ใหม่แล้วก็สะอาดอันนี้สำคัญเนาะเพราะว่าถ้าอาหารที่ไม่สดนะฮะเนาะเน่าเสียหรือว่าไม่สะอาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยป่วยเจ็บไข้ได้นะครับเนาะข้อที่2นะฮะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเนาะควรที่จะเลือกรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เขาบอกว่าควรจะครบในทุกมื้ออาหารนะครับเนาะมื้ออาหารของเรามีอะไรบ้างเช้ากลางวันเย็นรวมไปถึงอาหารว่างใช่ไหมครับเนาะดังนั้นนักเรียนลองสังเกตตัวเองว่าเราเนี่ยรับประทานอาหารครบ5หมู่5หมู่หรือไม่นะฮะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในคลิปต่อไปว่าอาหาร5หมู่เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละหมู่เนี่ยช่วยในการเสริมสร้างอะไรบ้างนะครับเนาะต่อมานะครับหลักในการเลือกอาหารข้อที่3ก็คือควรจะทานอาหารที่มีความหลากหลายทำไมถึงต้องมีความหลากหลาย เพราะว่าการที่เราทำอาหารเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมักจะไม่ดีต่อสุขภาพร่างกาย เช่นบางคนชอบกินของหวาน ก็ทานของหวานอย่างเดียว บางคนชอบกินข้าวมันไก่ บางคนชอบกินข้าวขาหมู ก็ชอบกินอาหารเดิมๆซ้ำๆเนี่ย นักเรียนก็จะได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนั่นเองนะครับเนาะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่าควรที่จะเลือกกินอาหารที่เลี่ยงการปรุงแต่งคำว่าเลี่ยงการปรุงแต่งคือหมายความว่านำอาหารเนี่ยไปปรับปรุงดัดแปลงเช่นไส้กรอกอย่างเงี้ยนะครับเนาะไส้กรอกเฟรนช์ฟรายอะไรต่างๆนะครับเนาะเราควรที่จะเลี่ยงอาหารประเภทปรุงแต่งนะครับเนาะอาหารหมักดองรวมไปถึงอาหารสำเร็จรูปก็คือพวกของมาม่านั่นเองเนื่องจากอะไรเอ่ยเนื่องจากว่าอาหารพวกนี้นะครับเนาะเป็นอาหารที่ไม่ได้มีสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับเนาะเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปดังนั้น มันผ่านกระบวนการแปรรูปมันบางสิ่งหรือบางกระบวนการเนี่ยมันดึงสารอาหารที่สำคัญของเราออกไปแล้ว เหลือแต่สารอาหารที่ไม่สำคัญ ดังนั้นอาจจะไม่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้นะครับเนาะต่อมาข้อที่ 5 เขาบอกว่า ในการเลือกบริโภคอาหารเนี่ยนะนักเรียนสำคัญมากเลยเนาะควรจะเลี่ยงการทานอาหารประเภทขนมขบเคี้ยวนะครับเนาะเลี่ยงเรื่องของน้ำหวานน้ำอัดลมรวมไปถึงเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เนื่องจากว่าสิ่งของต่างๆคือเขาบอกว่าเลี่ยงไม่ใช่ห้ามนะครับเนาะคือเราทานได้แต่ว่าเราควรจะทานในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองนะครับเนาะถ้าเลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงเนื่องจากอาหารพวกนี้นะครับเนาะสารอาหารมีแค่อะไรเอ่ยมีแต่แป้งใช่ไหมน้ำตาลนะครับเนาะดังนั้นถ้าเรากินเยอะๆเนี่ยฮะแป้งเนี่ยสุดท้ายก็จะย่อยสลายกลายเป็นไขมันใช่ไหมนะฮะเป็นน้ำตาลนั่นเองเป็นกลูโคสนะครับเนาะดังนั้นก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นโรคได้อาจจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานก็ได้นะครับเนาะต่อมาข้อที่5นะฮะ ใช่ไหมข้อที่6นั่นเองข้อที่6เขาบอกว่า ควรจะเลี่ยงอาหารรสจัดคุณครูเห็นหลายหลายคนนะฮะเวลาปรุงอาหารโดยเฉพาะเมนูที่เป็นประเภทของก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมนะครับเนาะนักเรียนหลายๆคนเนี่ยจะชอบปรุงอาหารที่มีลักษณะรสจัดเช่นบางคนชอบทานหวานก็ปรุงหวานจัดเค็มจัดหรือเปรี้ยวจัดหรือรวมไปถึงเผ็ดจัดการทำอาหารรสจัดนะครับทำให้ กระเพาะอาหารของเราเนี่ยนะครับได้รับสารได้รับสิ่งของพวกเนี้ยนะครับมากเกินไปอาจจะทำให้กระเพาะของเราเนี่ยระคายเคืองก็ได้นักเรียนการทานอาหารที่หวานจัดก็อาจจะทำให้ก่อให้เกิดโรคเบาหวานได้นะครับเค็มจัดก็อาจจะเป็นโรคไตได้เผ็ดจัดก็อาจจะทำให้กระเพาะเนี่ยทะลุได้ดังนั้นเราควรที่จะลดการ ปรุงอาหารที่มีรสจัดเนี่ยลดลงนะครับเนาะเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะครับเนาะต่อมานะฮะในข้อที่7นะครับเขาบอกว่า ควรเลือกรับประทานอาหารที่เป็นโปรตีนที่เหมาะสมซึ่งโปรตีนที่ดีคือโปรตีนที่ได้จากพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองนะครับเนาะในปริมาณที่เหมาะสมเนื่องจากว่าโปรตีนเป็นแหล่งทำให้ร่างเป็นแหล่งในการช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมนะครับเนาะดังนั้นควรที่จะเลือกอาหารที่มีโปรตีนนะครับแล้วก็เนื้อนมไข่นะครับเนาะโปรตีนนะฮะนะเดี๋ยวเราไปเรียนในคลิปต่อไปว่าอาหารหลัก5หมู่เนี่ยนะฮะแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละหมู่เนี่ยนะคือเราต้องทานอะไรบ้างและแต่ละหมู่เนี่ยช่วยในการเสริมสร้างอะไรบ้างและไปลดการเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับเนาะและก็ข้อสุดท้ายนะครับคือเราควรที่จะเลือกรับประทานพวกของผักและก็ผลไม้เนื่องจากว่าผักและผลไม้ก็จะมีเรื่องของ ใยอาหารเส้นใยวิตามินเกลือแร่ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยนะครับดีขึ้นนะฮะหรือว่า เรื่องของความแข็งแรงของร่างกายที่ได้รับจากพวกของเกลือแร่ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เรื่องของหลักในการบริโภคอาหารก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวมาพบกับคลิปต่อไปในเรื่องของอาหารหลัก5หมู่ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ